The Voice Presented by True Move H 4G 3G และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร CP Corolla Altis S Sport กลับเข้าสู่ The Voice Thailand คนต่อไปที่จะมาพิสูจน์ตัวเองบนเวที Blind Audition เป็นหนุ่มผมยาวมาเซอร์
สวัสดีครับ ผมชื่อปริญญาแก้วมณีรัตนา ชื่อเล่นชื่อปินครับ อายุ 23 ปี ส่วนตัวผมไม่เคยเรียนร้องเพลง อาศัยแบบดูศิลปิน แล้วก็เอามาฝึก ก็ลองเล่นไปแล้วก็ลงคลิปลงมาใน Facebook อะไรเงี้ยครับ แล้วมีพี่ๆเขาเปิดร้านเขาก็ลองให้มาเล่นที่ร้านดู นั่นคือมันเป็นจุดเริ่มต้นครับ
ครั้งแรกที่คุณแม่ได้ยินเสียงน้องร้องเพลงคือตอนไหนยังไงคะ
แอบไปฟังเขาไม่ร้องให้ไม่ร้องให้แม่ได้ยินนะไม่เคยเขาไปร้องร้านอาหารแม่ก็ชวนเพื่อนมั่งชวนลุงไปแอบฟัง
ไม่เคยเลย ค่ะ
แม่จะไม่บอกเขาว่าแม่จะไปแม่จะแอบไปฟังแม่ก็โอเค
ค่ะ
ในตลอดชีวิตที่ผ่านมา ผมอยากทำให้แม่ภูมิใจในตัวผมที่ผมมาถึงตรงนี้ได้ ผมจะพยายามให้ถึงที่สุด มันไม่ได้มาถึงจุดนี้ง่ายๆ ผมก็ไม่อยากพลาด
รู้ไหมเวลาเธอไม่อยู่ฉันนี้จะลึกๆในใจ ทุกครั้งพอมันกังวลเมื่อไร คล้ายๆจะเริ่มแพ้ใจคน แต่ก่อนนั้นมันก็เคยดี แต่เดี๋ยวนี้มันกลับทำฝืนทน ตั้งแต่นั้นโลกก็สับสน ใจมันร้อนร้อนสิ้นดี หากวันนี้ได้รักเติมอีกที คงเริ่มมีกำลังเคลื่อนไหว หากเติมรักครั้งนั้นให้กับใจ ฉันไว้ ฉันนี้คงไม่ตาย ก็ขอเพียงกลับมาขึ้นมาดังเดิมแค่มาเติมน้ำใจให้หน่อย ให้กับใจ ที่มันเลื่อนลอย หากวันนี้ได้รักเติมอีกที คงเริ่มมีกำลังเคลื่อนไหว หากเติมรักครั้งนั้นให้กับใจ ฉันไว้ ฉันนี้คงไม่ ตายฉันนี้คงไม่ตาย
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อปรินครับปริญญา
เป็นนักร้องอาชีพใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าเสียงของคุณมีแนว นักร้องสายกลางคืนใช่ไหมเฮีย
มีแนวของหลายๆคนอยู่ในน้ำเสียง
มันเหมือนมันรวมเอาความนิยมของเสียงต่างๆรวมกันแต่มันไม่ผสมออกมาแล้วเป็นเรา ดังนั้นต้องหาอะไรที่มัน เข้มข้นกว่านี้ คุณต้องหาให้เจอก่อน แล้วค่อยกลับมาหาพวกเราอีกครั้งหนึ่งขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปเป็นชายหนุ่มอายุ 33 ปีจากจังหวัดศรีสะเกษ
สวัสดีครับผมเบียร์ภควัฒน์ทรงกฎครับอายุ 33 ปีตอนนี้ประกอบอาชีพเล่นดนตรีอยู่ครับ เห็นพ่อกับแม่เล่นดนตรีก็รู้สึกว่าอยากจะเล่นบ้าง แต่ว่าพ่อกับแม่ไม่สนับสนุนอะไรมากมายเพราะว่าคุณพ่อกับแม่ก็เคยเล่นดนตรีก็กลัวว่าจะไม่ประสบความสำเร็จ
ภูมิใจไหมที่เขาผ่านเข้าสู่รอบนี้ได้
ภูมิใจมากครับเพื่อนๆหลายคนก็ภูมิใจในตัวเขาเหมือนกัน ครับว่าเขาได้เข้ามาถึงขนาดนี้ได้ถือว่า ก็ไม่ธรรมดาก็พิสูจน์ให้หลายๆคนเขาเห็น ได้ ครับ
มาครั้งนี้ก็เต็มตัวเต็มที่ครับแล้วก็ตั้งใจที่จะเข้ามาในรอบนี้ให้ได้ก็คงต้องใช้สมาธิเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะทำให้บนเวทีออกมาได้ดี
ทำไม เมื่อไรที่นึกถึงวันเก่าๆต้องปวดหัวใจ ทำไมตัวฉันไม่ยอมรับความจริงทั้งที่เราได้เลิกกันฉันต้องทำอย่างไร ใจถึงจะปล่อยเธอไป คงมีวันหนึ่งความรู้สึกแบบนี้จะจางไป คงมีสักวันใจจะพร้อมให้ใครเดินเข้ามา แต่ตอนนี้อ่อนล้า เรื่องราวชีวิตยังชินกับภาพเดิมเมื่อไรความทุกข์นี้มันจะเริ่มจืดจางหายไปเมื่อไรตัวฉันจะยอมรับใครเข้ามาสักทีเมื่อไรความเหงาที่เจ็บปวดจะมีทางที่มันรักษาได้สักที ฉันคงไม่ได้เรียนรู้ความเจ็บปวดจากสิ่งที่ได้ทำถ้ามันไม่ตอกย้ำถ้ามันไม่เจ็บช้ำ ถ้ามันไม่สาย จะมีทางที่มัน รักษาได้สักที
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อเบียร์ภัควัฒน์ทรงกฎครับผม
ก่อนอื่นขอชมเชยก่อนเลยว่าเสียงมีเอกลักษณ์มากครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
โคตรเฟี้ยวเลยครับ
ครับ
ปกติร้องอาชีพอะครับ
ก็ร้องอาชีพครับผม
ร้องที่ไหนยังไงบ้างครับ
ร้องอยู่ที่บ้านเกิดครับตามร้านอาหารแล้วก็ผับ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ศรีสะเกษครับผม
อ๋อร้องแนวร็อก
ก็ ร็อกบางป๊อปก็ร้องได้
และที่ชอบจริงๆอะครับ
ช่วงนี้ก็น่าเป็นแนวร็อกครับ
พี่ถนัดมากในการทำศิลปินแนวร็อก
น้องคะ วงร็อกอะ ในประเทศไทยไม่ได้มีวงนูโววงเดียว มันมีหลายวง คนอื่นที่ไม่ออกดนตรีร็อกก็สามารถร็อกได้เหมือนกัน
ชอบร้องเทียนหมี่มี่ไหมฮะ
ร้องไม่ได้
คือพี่จะบอกว่าถ้าเกิดชอบร้องเทียนหมี่มี่เนี่ยก็ไปอยู่กับพี่คิม แต่ถ้าอยากร้องเป็นร็อกแบบที่น้องชอบอ่ะ พี่ถนัดมาก ครับ
การฟังเสียงของคุณเบียร์ใช่ไหมคะ
ครับผม
คุณเบียร์เป็นร็อกเนี่ยมันคือการฟังแบบตื้นเขินมีมิติเดียว พี่ฟังเสียงน้องเป็น3มิติพี่ว่าน้องร้องเพลงอะไรก็ได้ แต่เสียงน้องเป็นเสียงที่มีเอกลักษณ์จริงนะ มันมีบางอย่างที่อยู่ข้างในเส้นเสียงแล้วก็การตีความที่ไม่เหมือนอะไรเลยที่เราฟังแล้วผ่านๆมา ผู้ชายคนนี้ไม่เหมือนใครเลยอ่ะเป็นเหมือนแบบมีภาษาของตัวเองมีสำเนียงของตัวเองมีเอกลักษณ์ในตัวเองซึ่ง ไม่เชื่อใช่ไหมว่าเขาร้องเพลงอื่นๆได้ดีกว่าร้องเพลงร็อก
เดี๋ยว เจ้าตัวยังหน้าตาไม่เชื่อตัวเองอยู่เลย
แกก็งงอยู่เลยครับ
เบียร์
ครับผม
อย่าเสียเวลาอยู่เลย
ครับ
พี่ครับ
มันถูกทาง
ผมว่าเชิญพี่เขาออกมาจากในวิทยุก่อนไหมครับเสียงเหมือนอย่างในวิทยุเลย
เป็นยังไงเสียงเป็น
ครับ เสียงมันดีเจในคลื่นวิทยุเลยเวลาพูด
พี่เบียร์เวลาพูดกับเพื่อนพูดยังไงฮะสมมติ
ก็พูดปกติธรรมดาครับผม
อ้าว แต่พอออกเดอะไวท์ปุ๊บพูดไงฮะ
ครับผม
เบียร์เล่นกีตาร์ป่ะครับ
อะไรนะครับ
ปกติเป็นคนเล่นกีตาร์ป่ะครับ
ใช่ครับ
โอ้มันเหมาะกับพี่มากเลย มันคุยภาษาเดียวกันคือถ้าไม่ได้เล่นขิมเขิมเลยพวกเนี้ยก็จะไปเสียเวลา อยู่กับพี่เขา เราเล่นกีตาร์ด้วยกันเล่นเพลงร็อกด้วยกันมันก็ สนุกใช่ป่ะ
น้องอยากเล่นกีตาร์ก็ ไปสมัครแข่งกีตาร์อย่ามาสมัครแข่งร้องแข่งร้องมาอยู่กับพี่
ใช่กันอย่างนี้
อย่าสับสนอย่าสับสน เป็นตัวของตัวเอง เป็นตัวของตัวเองครับ
ผมยังงงอยู่เลยครับ
งงว่า
มีคนหันด้วย
นี่แหละตอนนี้หันแล้วพี่หันมาแล้วพี่หันคนแรกด้วย พี่กดมาก่อนเลย
ต้องเลือกแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
เลือกก็อยู่กับพี่เนี่ยก็จบแล้ว
ก็
ได้เวลาเลือกแล้วค่ะ
ครับ เลือกพี่ก้องแล้วกันครับ
โอ้โห
ได้รอด เก่ง
ยินดีด้วยนะครับคุณเบกไม่กอดสักหน่อยเหรอ
ยิ่งผ่านมาหลายสัปดาห์นะคะการเฟ้นหาลูกทีมของโค้ชแต่ละท่านก็ยากขึ้นเรื่อยๆนะคะยากทั้งการฟังเสียงยากทั้งการช่วงชิงลูกทีมค่ะซึ่งคุณผู้ชมสามารถจะชมคลิปย้อนหลังได้นะคะที่ Facebook The Voice Thailand ค่ะ
และนอกจากคลิปย้อนหลังแล้วนะครับเรายังมีกิจกรรมดีๆนะครับจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับให้ท่านผู้ชมร่วมกันลุ้นแพ็กเกจท่องเที่ยวเมืองต้องห้ามพลาดกันอีกด้วยครับ
เรื่องราวความสนุกนะคะทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังค่ะของ The Voice Season 4 นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ค่ะที่ Facebook The Voice Thailand ค่ะ
ช่วงหน้า
ได้หากับอายเหมือนใจได้ปริญญา
สักครู่